วันนี้กิ่งจะพาเพื่อนๆมาชม Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีเทา ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ สี่ประตูตัวเตี้ยจะมีด้วยกันอยู่สามสีนะคะ สีขาว สีเทา สีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทาเข้ม ไฟหน้า แอล อี ดี Projector มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะในรุ่นเกรดนี้ ในส่วนของลายล้อแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายล้อแม็กได้เลยนะคะ สวยตามสั่งจ้า สำหรับรถคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นงาน ที อาร์ เอ็ม นะคะ ออฟ ยี่สิบห้า สีเทากัน ยาง สองห้าห้าทับห้าศูนย์ ขอบ สิบแปด โหลดหน้าสองหลังสามจ้า ในรุ่นของ แอล ดี เอ นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สามารถปรับไฟฟ้าได้ และเบ้ามือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ กล้องขณะถอยหลังจะ built-in มากับเบ้ามือจับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ภายในจะตกแต่งไปด้วยสีดำตัดด้วยสีเงินนะคะ เพื่อให้ดูเรียบหรูดูแพงค่ะ จอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay
และสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย
การปรับระดับของพวงมาลัยนั้นสามารถปรับได้สี่ทิศทาง สูง ต่ำ เข้า หรือออก มีระบบ central lock กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท มีระบบสัญญาณการขโมยนะคะ
เบาะผ้าพรีเมียมสีดำ
การปรับกระจกเป็นไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันการหนีด้านผู้ขับขี่
มีไฟส่องแผนที่สองตำแหน่ง และไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสาร
ลำโพงจะมีด้วยกันอยู่ หก ตำแหน่งนะคะ
และมีช่อง ยู เอส บี
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีเทาแลมโบ พร้อมล้อแม็กจัดทรง สวยครบรถพร้อมออกจากศูนย์ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรุ่นเกรดไหนนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ